จีนกำลังจะเปลี่ยนนโยบายครั้งใหญ่ เรื่องทองคำครับ เรามาดูกันเลย คำถามใหญ่ก็คือ ทองในจีนกำลังจะแพงขึ้นจริงหรือเปล่า มาดูกันครับว่าเรื่องนี้มันคืออะไรกันแน่ เริ่มจากประเด็นหลักเลย ก็คือสิทธิประโยชน์ทางภาษีที่ผู้ค้าทองเคยได้มานาน ตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะครับ แล้วก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันยี่สิบห้า เป็นต้นไปครับ ทีนี้เพื่อให้เห็นภาพชัดๆ ลองมาเทียบกันเลยครับ ระหว่างกฎเก่ากับกฎใหม่ คือถ้าเป็นกฎเดิมเนี่ยผู้ค้าปลีกเขาสามารถเอา วี เอ ที ที่จ่ายตอนซื้อทองมาหักลดหย่อนได้ แต่พอเป็นกฎใหม่ สิทธิ์ในการหักลดหย่อนภาษีตรงนั้นก็คือไม่มีแล้วค่ะ แล้วก็ไม่ใช่แค่ทองแท่งนะครับ กระทบไปหมดเลย ทั้งเครื่องประดับ ทั้งทองในอุตสาหกรรม คำถามก็คือ และทำไมรัฐบาลต้องมาเปลี่ยนอะไรตอนนี้ล่ะครับ คำตอบของเรื่องนี้ต้องไปดูที่สภาพเศรษฐกิจของจีนตอนนี้เลยครับ คือตอนนี้จีนเขาเจอปัญหาเศรษฐกิจอยู่ สอง เรื่องใหญ่ ๆ เลย หนึ่งคือตลาดอสังหาที่ซบเซา แล้วก็เศรษฐกิจโดยรวมที่โตช้าลงครับ เป้าหมายของนโยบายนี้เลยชัดเจนมากครับ ก็คือต้องการเพิ่มรายได้ให้รัฐบาลนั่นเอง แล้วใครล่ะที่จะได้รับผลกระทบ แน่นอนว่าก็คือผู้บริโภคครับ ผลกระทบมันจะถูกส่งต่อกันเป็นทอดๆแบบนี้ครับ พอผู้ค้าปลีกหักภาษีไม่ได้ ต้นทุนการขายของเขาก็จะสูงขึ้นทันที แล้วต้นทุนที่เพิ่มขึ้นมา ก็มีโอกาสสูงครับ ที่จะถูกส่งต่อไปยังผู้ซื้อ สรุปง่ายๆก็คือสำหรับคนที่จะไปซื้อทองในจีนเนี่ยอาจจะต้องเจอแบบนี้ครับ ก็คือราคาทองในประเทศ มีแนวโน้มที่จะแพงขึ้นนั่นเองครับ สุดท้ายแล้วการเปลี่ยนแปลงนี้จะส่งผลกระทบต่อตลาดทองคำโลกยังไงบ้าง อันนี้น่าคิดต่อเลยครับ